สำหรับคนขับรถบรรทุก โดยเฉพาะฮีโน่กับอิซูซุเนี่ยนะครับ คงไม่มีอะไรจะน่าหงุดหงิดใจไปกว่าปัญหาเรื่องความร้อนกับน้ำยาหล่อเย็นอีกแล้ว วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึง 2 อาการยอดฮิตเลย ที่ดูเผินๆเหมือนจะคล้ายกัน แต่จริงๆ แล้ววิธีไล่เช็คนี่ต่างกันเลยครับ มาดูกันเลย นี่แหละครับ คือ 2 ปัญหาหลักๆ ที่เราจะมาหาคำตอบกัน อาการแรกคือ น้ำดันออกจากหม้อพัก ตอนเครื่องร้อนๆ กับอีกอาการคือ พอเครื่องเย็นแล้ว อ้าว น้ำในหม้อพักกลับไม่ยอมไหลกลับเข้าหม้อน้ำซะงั้น แล้วแต่ละอาการมันบอกอะไรเราได้บ้าง เรามาเริ่มแกะรอยไปพร้อม ๆ กันเลยครับ โอเคครับ เรามาทำความเข้าใจภาพรวมของ 2 ปัญหานี้กันก่อนนะ คืออย่างนี้ครับ ปัญหาแรกเนี่ย ตอนเครื่องร้อนจัดๆ แรงดันในระบบมันจะสูงเกินไป จนดันน้ำทะลักออกมาเก็บไว้ที่หม้อพัก ส่วนปัญหาที่ 2 คือพอเครื่องเย็นลงแล้ว ปกติมันควรจะมีแรงดูดดึงน้ำกลับเข้าหม้อน้ำใช่ไหมครับ แต่มันกลับไม่ยอมดูดกลับซะงั้น ซึ่งทั้งสองปัญหานี้ถึงจะดูต่างกันนะ แต่เชื่อไหมครับว่าจุดเริ่มต้นของการแก้ไขอาจจะมาจากที่เดียวกันเลย และนี่ก็คือผู้ต้องสงสัยเบอร์หนึ่งของเราครับ ฝาหม้อน้ำนั่นเอง ก่อนที่เราจะไปคิดถึงเรื่องใหญ่ ๆ ซับซ้อนนะครับ ให้เริ่มจากตรงนี้ก่อนเสมอ เพราะอะไรนะหรอครับ เพราะมันเป็นชิ้นส่วนที่ราคาถูกที่สุด และเป็นสาเหตุของปัญหาได้บ่อยที่สุดแบบไม่น่าเชื่อเลยเหรอครับ ที่บอกว่าฝาหม้อน้ำสำคัญเนี่ย ก็เพราะว่าไอ้เจ้าชิ้นส่วนเล็กๆ ชิ้นนี้ มันมีสองหน้าที่หลักในตัวเดียวเลยนะครับ 1 คือ เป็นวาล์วคอยระบายแรงดัน ป้องกันไม่ให้ท่อทางต่างๆ ในระบบเสียหายต่อน้ำร้อนจัดๆ และ 2 คือเป็นวาล์วสุญญากาศสำหรับดูดน้ำกลับ เห็นไหมครับว่าถ้ามันทำงานพลาดไปแค่หน้าที่เดียว ก็เกิดปัญหาที่เราคุยกันได้ทันทีเลย แล้วมันเสียได้ยังไงบ้าง ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าสปริงตัวใหญ่มันล้า มันก็กักแรงดันไว้ไม่อยู่ใช่ไหมครับ น้ำก็เลยถูกดันออกเร็วเกินไป หรือถ้าซีลยางมันเสื่อมสภาพ แข็ง แตก มันก็ทำให้ทั้งแรงดันตอนร้อนกับแรงดูดตอนเย็น รั่วออกไปหมด ส่วนวาล์วสุญญากาศตัวเล็ก ๆ ตรงกลางนะครับ ถ้ามันเกิดค้างขึ้นมา นี่แหละครับ คือตัวการหลักที่ทำให้น้ำออกได้ แต่กลับเข้ามาไม่ได้ เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญที่สุดเลยนะ คืออย่าเพิ่งรีบร้อนไปทำอย่างอื่นที่มันยุ่งยากครับ เริ่มง่ายๆเลยด้วยการเปลี่ยนฝาหม้อน้ำใหม่ให้ตรงเบอร์ตามสเปครถ นี่เป็นการลงทุนที่น้อยที่สุดแล้ว แต่มีโอกาสแก้ปัญหาได้สูงมากๆเลยครับ เอาล่ะ ถ้าเปลี่ยนฝาหม้อน้ำแล้วอาการยังเหมือนเดิมล่ะ ไม่ต้องกังวลครับ เราจะขยับไปสู่การวินิจฉัยขั้นต่อไป นั่นก็คือการตรวจสอบระบบการไหลเวียนทั้งหมด ซึ่งอาจจะมีตัวการอื่นซ่อนอยู่ก็ได้ อย่างเช่น อากาศที่มันค้างอยู่ในระบบ หรืออาจจะมีอะไรบางอย่างอุดตัน ปัญหาอากาศค้างในระบบนี้เจอบ่อยมากๆครับ โดยเฉพาะหลังจากไปซ่อมหรือเปลี่ยนชิ้นส่วนอะไรมา วิธีไล่ก็ไม่ยากนะ ก็แค่เติมน้ำยาให้เต็ม สตาร์ทเครื่องโดยยังไม่ต้องปิดฝา แล้วก็ค่อยๆ เร่งเครื่องเบาๆ จนวาล์วน้ำเปิด สังเกตดูไปเรื่อยๆ จนกว่าจะไม่มีฟองอากาศผุดขึ้นมาแล้วจริงๆ ค่อยเติมน้ำยาให้เต็มอีกทีแล้วปิดฝาให้แน่น จุดสำคัญคือต้องใจเย็นๆนะครับ ต้องแน่ใจว่าไม่มีฟองอากาศหลงเหลืออยู่แล้วจริง ๆ นอกจากเรื่องอากาศแล้วก็ยังมีการอุดตันอื่น ๆ ที่ต้องดูด้วยครับ อย่างแรกเลยคือท่อเล็ก ๆ ที่ต่อไปยังหม้อพักนะครับ ถ้ามันแตกหรือว่ามันแข็งจนมีรอยร้าวเนี่ย ตอนที่ระบบจะดูดน้ำกลับ มันจะกลายเป็นดูดอากาศเข้าไปแทน น้ำก็เลยไม่กลับไงครับ อีกจุดก็คือตัวหม้อน้ำเองที่อาจจะเริ่มตันจากพวกสนิมตะกรัน โดยเฉพาะถ้าเคยใช้น้ำเปล่าเติมมานานๆ จากจุดเล็กๆ น้อยๆ นะครับ ทีนี้เรามาดูกันที่หัวใจของระบบกันบ้าง นั่นก็คือปั๊มน้ำที่ทำหน้าที่เหมือนหัวใจคอยปั๊มเลือด แต่นี่คือปั๊มน้ำให้หมุนเวียนไปทั่วเครื่องยนต์ แล้วก็พัดลมที่ทำหน้าที่ระบายความร้อนออกจากหม้อน้ำ ถ้าสองส่วนนี้ทำงานได้ไม่เต็มร้อยเมื่อไหร่ ความร้อนก็จะสะสมสูงขึ้นแน่นอนครับ แล้วจะรู้ได้ยังไงว่ามันเริ่มมีปัญหาสำหรับปั๊มน้ำนะครับ ให้ลองสังเกตดูว่ามีรอยน้ำซึมๆหรือเปล่า หรือบางทีใบพัดข้างในอาจจะสึกจนปั่นน้ำได้ไม่ดี ส่วนคลัตช์พัดลมเนี่ย ถ้ามันเริ่มเสื่อมนะ แรงดูดอากาศจะหายไปเยอะเลยครับทำให้ระบายความร้อนไม่ทัน โดยเฉพาะตอนที่รถต้องทำงานหนักๆ อย่างตอนขึ้นเขาหรือบรรทุกของเต็มพิกัด ซึ่งพอความร้อนสูง แรงดันมันก็สูงตาม จนดันน้ำออกจากหม้อพักได้เหมือนกัน มาถึงสาเหตุสุดท้ายที่เราจะตรวจสอบกันครับ นี่เป็นกรณีที่หนักที่สุด และเป็นสิ่งที่เราไม่อยากให้เจอ แต่ก็ต้องเช็คให้แน่ใจ นั่นก็คือปัญหาระดับเครื่องยนต์ อย่างประเก็นฝาสูบรั่วนั่นเองครับ เราจะมองถึงปัญหานี้ก็ต่อเมื่อตรวจสอบอย่างอื่นทั้งหมดแล้ว ไม่เจออะไรผิดปกติจริง ๆ ใช่เลยครับ นี่คือสาเหตุหนักของจริง เพราะมันหมายความว่าแรงอัดจากในกระบอกสูบเนี่ย มันรั่วทะลุเข้ามาในระบบน้ำหล่อเย็นทำให้เกิดแรงดันมหาศาลที่ระบบปกติไม่สามารถควบคุมได้อีกต่อไปแล้วครับ แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าอาจจะเป็นที่ประเก็นฝาสูบ อาการมันจะค่อนข้างชัดเจนและแตกต่างจากสาเหตุอื่น ๆ เลยครับ สัญญาณที่ชัดที่สุดคือการมีฟองอากาศผุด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 ขึ้นมาในหม้อน้ำหรือหม้อพัก ตลอดเวลาที่ติดเครื่องยนต์เลยนะ นั่นแหละครับ คือก๊าซไอเสียที่รั่วเข้ามา และอาการน้ำดันออกจะรุนแรงมาก ชนิดที่ว่าฝาหม้อน้ำก็เอาไม่อยู่แล้วครับ เอาละครับ หลังจากที่เราไล่เรียงสาเหตุทั้งหมดมาแล้ว ตั้งแต่เรื่องเล็กๆ ไปจนถึงเรื่องใหญ่ ทีนี้เรามาสรุปทุกอย่างให้เป็นแผนปฏิบัติการที่ชัดเจน เป็น checklist ที่เอาไปใช้ตรวจสอบและป้องกันปัญหาเหล่านี้ได้อย่างเป็นระบบกันเลยดีกว่า นี่คือลำดับการตรวจสอบที่แนะนำเลยครับจำง่ายๆ คือ เริ่มจากง่ายไปยาก จากถูกไปแพงเสมอ เริ่มที่ฝาหม้อน้ำก่อน แล้วค่อยไล่ไปที่ท่อและอากาศ จากนั้นถึงจะไปดูอุปกรณ์หลักอย่างปั๊มน้ำและพัดลม และสุดท้ายจริงๆ ค่อยไปสงสัยเรื่องปะเก็นฝาสูบ การไล่เช็คตามลำดับแบบนี้จะช่วยประหยัดทั้งเวลาและค่าใช้จ่ายได้เยอะมากเลยครับ และแน่นอนครับว่ากันไว้ดีกว่าแก้ การป้องกันที่ดีที่สุดก็คือการบำรุงรักษาเชิงรุก การใช้น้ำยาหล่อเย็นคุณภาพดี จะช่วยป้องกันสนิมและตะกรันได้ การเปลี่ยนฝาหม้อน้ำตามระยะ ก็จะช่วยตัดปัญหาจุกจิกไปได้เยอะ และจำไว้เสมอเลยนะครับว่าสำหรับรถที่ทำงานหนักแบบนี้ ระบบระบายความร้อนต้องสมบูรณ์100%เท่านั้น จะให้มีอะไรบกพร่องแม้แต่นิดเดียวไม่ได้เลย สุดท้ายนี้หลังจากที่เราได้เห็นเส้นทางการวินิจฉัยทั้งหมดแล้ว ก็น่าจะลองนำไปทบทวนดูนะครับว่า มีจุดไหนที่เราอาจจะเคยเผลอมองข้ามไปบ้าง และมีการบำรุงรักษาข้อไหนที่น่าจะเพิ่มเข้าไปในตารางการดูแลรถของเรา เพื่อป้องกันไม่ให้ปัญหาเหล่านี้ กลับมาสร้างความปวดหัวได้อีกในอนาคตครับ